รถผู้บริหารสุดหรูนะครับ feel เหมือนรถยุโรปแต่ราคาแบบรถญี่ปุ่นเท่านั้น คันนี้นะครับเป็น Accord Hybrid Tech รุ่นท็อปของปีนั้นเลยนะครับ ปี 2020 ได้โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะมากับราคาแค่ 870,000 829,000 นะครับ เราลดมาจาก 879,000 ลดอีก 50,000นะ829,000 รถปี 2020 แล้วไมล์ก็จะบอกว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ ไมล์คันนี้นะแค่ 119,000 ข้อดีคือตรวจเช็คระยะใหญ่ที่ระยะแสนให้เรียบร้อย คุณได้ราคาคันนี้ไปจากราคานะปกติเป็นล้านกว่านะ ออปชั่นเหมือนรถยุโรปเลย เดี๋ยวดูติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ อีกจะซูมให้ดูว่ารถมือ 2 เกรด A ของเพชรยนต์เป็นยังไง แน่นอนครับสำหรับรถคันนี้นะเป็นรถผู้บริหารนะครับ หรือเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ฉะนั้นออปชันต่างๆเนี่ยจะให้จัดเต็มบริเวณส่วนของผู้โดยสารนะครับ มาลองดูนะเป็นยังไง อันนี้พอเปิดประตูนะ นี่ให้เห็นเลยนะครับว่าที่เบาะ cockpit นะครับ ขยับมาให้ทำไมครับ เพราะว่าเราเป็นผู้บริหารใช่ไหมที่นั่งกว้างต้องกว้างขวางนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยทำให้คนที่นั่งด้านหลังนะ อย่างเช่นเป็นผู้บริหารบริษัท หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวเข้ารถได้สบายๆเลย กลับมาอีกครั้งนะครับกับอิดนะครับ รถเก๋งมือ 2 เกรด A นะอิดเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ อยู่ที่สุวินทวงศ์46 จะบอกว่าเดินทางไปมาสะดวกมากๆนะครับ ติดถนนสุวินทวงศ์เลย ฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางจากกรุงเทพเนาะก็มาเส้นถนนสุวินทวงศ์ Google Map มาง่ายๆ เดินทางมาต่างจังหวัดจากภาคตะวันออกนี่ยิ่งสบายๆเลยจะบอกว่าสบายๆรถไม่ค่อยติดนะเส้นนี้ เพชรยนต์เนี่ยเรามีทั้งหมดตอนนี้ 3 สาขาแล้วแล้วย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่ที่อิดประจำอยู่เนี่ยครับคือสาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ ซึ่งที่เราซื้อเงินสดมาทุกคันเลยนะ 500 กว่าคันอย่างที่เห็นนะครับ เฉพาะที่เพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่สุวินทวงศ์เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย300 กว่าคันแล้ว มีตั้งแต่รถเก๋ง 4 ประตูนะ ตั้งแต่รุ่นท็อปนะ segment ก็อย่างเช่น Camry นะครับ Accord นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวก Altis นะครับ Civic นะครับ แล้วก็ไปถึง Eco Car นะครับ อย่างเช่น Yaris นะครับ หรือว่าอื่นๆนะ อย่างเช่น Mazda 2 นะครับ Nissan Almera แล้วเราก็มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Mu X Fortuner Mitsubishi Xpander นะครับ แล้วก็เรามีรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ 4 ประตู กระบะแคปนะครับ หรือว่ามีทั้งทรงสูงทรงต่ำ แล้วก็มีรถตู้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีทั้งหน้าสั้นและหน้ายาว นอกจากนั้นเนี่ยเพชรยนต์เนี่ยเป็นเจ้าของนะคือมีบริษัทลูกคือไทยพลัสเป็นศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับ ฉะนั้นเรื่องยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ เรามีการดูแลให้ลูกค้าครบทุกคัน จะบอกว่าจุดเด่นก่อน อีกจะบอกว่าซื้อรถมือสองทั้งทีนะ คือถึงไม่ได้ไม่ซื้อกับเราแต่สิ่งที่เป็นกังวลแทนคุณลูกค้านะก็คือว่ากลัวคุณลูกค้าจะไปเจอรถมือสองที่เกรดย้อมแมวนะครับย้อมแมวมีอะไรบ้างอาจจะไปเจอรถที่ไฟไหม้มาน้ำท่วมมาตัดต่อตัวถังเปลี่ยนเครื่องยนต์อะไรมาอย่างนี้นะอันนี้คือเกรดย้อมแมวหรือว่าคุณไม่ได้รถตามสภาพถามว่าข้อเสียของรถตามสภาพยังไงคือคุณอาจจะได้รถมือสองที่ราคาถูกมันก็จริงแต่ว่าคุณต้องเอาไปซ่อมเองนะครับซ่อมเองแล้วไปไปมาๆนะมาแพงกว่ารถที่เป็นมือสองเกรด A พรีเมียมที่ว่า ซ่อมมาให้แล้วปรับมาให้แล้วอย่างเพชรยนต์นะครับ3นะครับคุณอาจจะไปรถเจอที่เกรด B จริงๆนะเกรด B เนาะแต่ว่า แล้วเขาก็บอกว่ามีการปรับสภาพมีซ่อมให้แต่ถามจริงครับคือว่าจะมีสักกี่ที่ที่เหมือนเพชรยนต์เพชรยนต์นะครับ เราจะมีการตรวจสภาพ inspect ให้นะครับอย่างเงี้ยที่แบบแปะสติ๊กเกอร์สีเหลืองเนี่ยนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับกับบริษัทคนกลางนะเป็น third party นะก็คือบริษัทชิคซึ่งบริษัทชิคเนี่ยสามารถ search จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับว่า เขาเนี่ยนะมาตรฐานเขาใช้มาตรฐานเยอรมันนะครับ TUV ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ตรวจรถยุโรปนะนั้นไม่ว่าจะเป็นพวก Mercedes-Benz อะไรอย่างเงี้ย ชิคเขาก็มี Certify ให้นะครับซึ่งอันเนี้ยเราสามารถส่ง PDF ไฟล์นะครับ ให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับเป็นไฟล์ PDF นะส่งทางไลน์ได้เลยท่านไม่ต้องห่วงนะ1เราคัดรถมาแล้วทุกคันที่เราคัดมารวมทั้งคันนี้จะต้องไม่มีการชนหนักนะครับไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีการกรอไมล์ทุกคันต้องเป็นไมล์แท้ ส่วนใหญ่นะครับเป็นรถที่มือเดียวป้ายแดงครับอันนี้เช็คจากเล่มทะเบียนได้เลยนะครับ เพชรยนต์เนี่ยดูแลคุณลูกค้ามา 25 ปีแล้วนะครับ คนหลายๆคนรู้จักเพชรยนต์ถึงกล้ามาซื้อรถมือสองนะเขาก็ search มาหลายค้นคว้าหาข้อมูลมาหลายๆบริษัทใช่ไหมครับเพชรยนต์ดูแลคุณลูกค้ามากว่า 500,000 รายตลอด 25 ปีมีสโลแกนคือ Driven by Trust นะครับก็คืออยู่กับความเชื่อมั่นของคุณลูกค้าเพราะอินมั่นใจว่าคุณดูคลิปรถมือสองอ่ะพวกเรื่องสเปครถต่างๆเนาะเราสามารถ search จากอินเทอร์เน็ตได้นะว่าอย่างเช่น1เนี่ย 2.0 Hybrid Tech อ่ะมีทำอะไรได้บ้าง option อะไรได้บ้างแต่สิ่งที่คุณลูกค้าอยากรู้ที่สุดนะครับ1เนาะราคานะ2นะคุณภาพคุ้มกับที่คุณลูกค้าได้จ่ายไปหรือเปล่านะ3นะครับ ย้อมแมวไหมอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้ากังวลและคลิปนี้นะเดี๋ยวอีกจะพาเดินวนรอบๆคันโชว์จุดรายละเอียดต่างๆให้เห็นเลยว่ารถเกรด A พรีเมียมเป็นยังไงที่คุณลูกค้าซื้อไปแล้วครบจบไม่ต้องมาถูกหลอกนะครับแล้วที่สำคัญไม่ต้องมาซ่อมจุกจิกเพิ่มเติมเพราะเสียเวลาทั้งเสียเงินบางคนนะ การที่เอารถไปซ่อมทีไม่มีรถใช้เนี่ยสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้นะวันละหลายหมื่นเลยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะครับราคานะ 829,000 เท่านั้นเองจากป้ายแดงล้านกว่าเป็นรถปี 2020 ไมล์ 819,000 ฟังเหมือนจะเยอะแต่จะบอกไม่ใช่เลย รถดีๆเขาวิ่งได้กันเป็นล้านโล ที่สำคัญนะครับ คันนี้พอเช็ค 100,000 ถ้าใครที่เข้าศูนย์บ่อยๆจะรู้ว่าเช็คที่ 100,000 เนี่ยจะเปลืองเงินมากที่สุด เพราะว่ามีการเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง ทุกคันของเพชรยนต์เนี่ยนอกจากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีแหล่งที่มาที่ไปส่วนใหญ่เป็นรถที่หมดสัญญาเช่ามานะครับ หมดสัญญาเช่าก็ทำให้รถที่อยู่ในองค์กรเนาะก็จะมีการใช้ที่แบบทนุถนอม เพราะมีรถ spare มีรถสำรองใช้นะครับ ที่สำคัญเข้าศูนย์ตลอด ซึ่งศูนย์เนี่ยสามารถตรวจสอบได้เลย นอกจากนั้นนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ต้องห่วง เรามีทั้งรับประกันหลังการขายเนาะ มีประกันเครื่องเกียร์นะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ช่วงนี้นะมีดอกเบี้ยพิเศษจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.29% สำหรับรถปีใหม่ๆตั้งแต่ 2019 ขึ้นไป ซึ่งคันนี้เป็นรถ 2020 สามารถเข้าอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่ม 1.29% ก็ได้ หรือถ้าคนบอกว่าหลายๆคนเนอะอยากซื้อรถป้ายแดงแต่มีปัญหาคือ 1 ไม่มีเงินดาวน์หรือติดพวกเครดิตเพชรยนต์นะช่วยดันมาได้หลายราย อย่างเช่นเรื่องเงินดาวน์นะครับ เราแก้ปัญหาคุณลูกค้าคือ ถ้าคุณลูกค้านะครับมีสลิปเงินเดือน เช่น เป็นพนักงานบริษัทเอกชน เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจมีสลิปเงินเดือน ที่สำคัญมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ แล้วก็มีวงเงินบัตรสินเชื่อหรือบัตรเครดิตเนี่ยเกิน 100,000 ขึ้นไปนะ มีประวัติผ่อนดีนะ ไม่มีคืนรถอะไรพวกนี้เขาเรียกเครดิตดีระดับ AA อันนี้คุณลูกค้าสามารถดาวน์0 บาทฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าคันนี้นะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะคือดาวน์0 บาท คันนี้ 829,000 ใช่ไหมครับผ่อนต่อเดือนประมาณ 16,000 เท่านั้นเอง เงินเดือนประมาณ 32,000เนี่ยออกได้สบายๆนะครับ ตามเครดิตแบงค์ ถ้าเครดิตไม่ดีติดบูโร จริงๆ เรามีวิธีช่วยดันมาได้หลายเคส ขอให้มาปรึกษาเพชรยนต์นะ อยู่กับคุณลูกค้ามา 25 ปีแล้ว เรามีประสบการณ์มากๆ เราช่วยคนที่อยากจะมีรถจริงๆ บางคนอาชีพอิสระใช่ไหมครับ บางคนทำงานฟรีแลนซ์ บางคนเป็นเกษตรกร บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหุ้นส่วนหจกเงี้ย เราก็ช่วยมาหลายคนแล้ว ขอให้มาปรึกษากับอิฐเนาะ อิฐมีที่ปรึกษาการขาย แล้วก็ที่ปรึกษาสินเชื่อ หลาย ๆ สินเชื่อเลยนี่ไม่ต้องห่วง อ่ะมา detail ตัวรถกันดีกว่า คันนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย คือรุ่น 2.0 Hybrid Tech จะเป็นเครื่องยนต์น้ำมัน 2.0 ที่ทำงานควบคู่กับระบบ Hybrid คือจะบอกว่าเพราะว่าอีกมีลูกค้าที่ถามว่า Accord Hybrid อ่ะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยมีครับ มีครับ คือคันนี้เลยนะครับ คันนี้ได้สีดำหล่อๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ LED ทั้งเป็นแบบ ลาย gliding นะครับ แล้วก็มี multi reflector สวยงามหล่อๆ คมๆเลยนะครับ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์หน้านะ เซ็นเซอร์หน้าได้ไปเลย 4 ตัวนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมตามสไตล์ Honda ต้องเข้าใจก่อน DNA ของ Honda คือรถต้องแรงนะครับ แล้วก็รูปทรงสปอร์ต อันนี้เป็นทุกรุ่นเลยของ Honda ถ้าสังเกตนะ จะมีเขาเรียกว่าเป็น DNA ฉะนั้นใครที่ชอบดีไซน์โฉบเฉี่ยว ดูหล่อนะครับ ดูไม่แก่นะ แต่อยากได้รถผู้บริหาร หรือรถครอบครัวขนาดใหญ่ แนะนำคันนี้ครับ Accord 2.0 Hybrid Tech รุ่นท็อปของปี 2020 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเนาะ เห็น ความคมสันเห็นไหมยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ภาษีพรบเราต่อให้ครบถึงปี 2569 สิงหาเห็นไหมคุณลูกค้าได้รถไปเนี่ยเอาตรงๆนะซื้อรถกับเพชรยนต์อ่ะครบจบภาษีพรบต่อให้ครบนะครับทำให้แบบเอาไปขับได้เลย ที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าซ่อมจุกจิกนะครับ เรามีรับประกันหลังการขายพวกระบบไฟฟ้านะครับ ระบบเกียร์นะครับแอร์อะไรพวกนี้อีกมีระยะมีประกันหลังการขายด้วยฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ เพราะหลายๆคนถามว่าซื้อรถมีประกันไหมมีครับ เพราะว่าเราอ่ะขายเฉพาะรถเกรด A พรีเมียมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะตัดปัญหาจุดนี้ไปได้เลย แล้วก็นี่ครับแม็กนะครับแม็กคันนี้นะ ได้ยางนะครับ เดี๋ยวดูหน่อย ยาง กู๊ดไรนะครับของยางเรเดียนกู๊ดไรนะ ปีนี้ได้ปีนี้เลย 2025 นะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงได้ยางปีใหม่ๆเลย แม็กสภาพยังคมๆ สวยๆ นะ สภาพสมบูรณ์มากๆดิสเบรกไปเลย4ล้อเพราะเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับ มีสัญลักษณ์ไฮบริดเรียบร้อยนะฮะโอเค ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ คันนี้จะมีซันรูฟด้วยนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในนะ จะบอกว่าสวยมาก แต่ขอนะเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วมีส่วนตัดโครเมียมเนาะส่วนข้างล่างนะ โอเค ดูหล่อคมเลยเป็นการตัดขอบให้นะ กระจกแท้จาก Honda นะครับเห็นไหมเดี๋ยวส่องด้านนี้ให้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆแต่อาจจะกลับหัวนิดนึงนะครับโอเค คันนี้นะครับตกแต่งภายในนะ เป็นหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ตัดด้วยหนังสีดำแล้วก็มีลายไม้นะเป็นแบบลายไม้โอ๊กนะครับ แนวตั้งนะครับ สีน้ำตาลเข้มจะบอกว่าหรูหราถ้าใครนะ นั่งเครื่องบินแบบ business class เอาตรงๆระดับ first class ถึงจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้เลย แล้วก็หรือว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบนี้เลย ส่วนลายไม้เนี่ยนะถ้าใครเคยไปนั่งเรือยอชต์นะครับ ก็จะใช้ลายไม้แต่เป็นแนวสีโอ๊คเข้มเนี่ยเขาจะเป็นการบ่งบอกความรสนิยมที่หรูหรานะครับ เพราะการที่จะเป็นเจ้าของ Accord แน่นอนครับ เราเลือกที่สถานะเนาะ มาดูข้างในดีกว่า ข้างในนะคันนี้มีทั้งโหมดนะครับโหมดสปอร์ตนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้แบบแรงทันใจ แล้วก็มี econ ประหยัดน้ำมันเวลาใช้ในเมืองนะครับแล้วก็มีโหมด EV แล้วก็มีปุ่มที่เป็น parking brake เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบรกโฮที่เก็บของเนาะใหญ่ อันนี้มีสไลด์ได้นะครับ ส่วนดีไซน์คอนโซลกลางเนี่ยจะเป็น DNA Honda เลย คือเขาจะลากยาวจากแอร์ไปถึงตรงเบาะเลยนะครับ คือเหมือนดีไซน์เอาตรงๆปะเหมือนใน private jet เครื่องบินส่วนตัว เพราะว่า Honda เองเนี่ยเขาก็ผลิตเครื่องยนต์ด้วย ในส่วนนั้นมีที่เสียบสายชาร์จ USB มีที่ชาร์จ wireless เรียบร้อยนะ แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ มาเรามาดูในส่วนว่าที่เคยบอกไงว่า รถไม่มีการย้อมแมวดูอะไรบ้างนี่ครับ อย่างเช่นรูกลมๆเนี่ยเขาเรียกตะเข็บเม็ดอาร์คที่เป็นตะเข็บเม็ดๆเนี่ยครับคือถ้ารถมีการตัดต่อตัวถังมีการกลับสีมาใหม่นะจุดพวกนี้จะโดนสีใหม่โป๊ะสีทับไปแล้วนะแต่คันนี้เนี่ยถ้าเขาเรียกแงะให้ดูเลยว่าไม่มีนอกจากนั้นดูอะไรอีกนะครับ พวกน็อตต่างๆเห็นไหม รูแบบว่าน็อตยังไม่มีการไขคำขยับตรงเสาบีเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ดูว่า นี่นะครับระบบไฟฟ้ายังใช้ได้ปกติ สภาพหนังแน่นๆฟูๆนะครับ มีเบาะแบบมีรูระบายอากาศเรียบร้อย ลดความร้อนในการขับขี่ แล้วก็ถ้าสังเกตนะ ตัวเบาะ ตรงปีกข้างของเบาะนะครับของ Honda เนี่ยจะมีความหนาแล้วก็มีโอบอุ้มสรีระมากกว่ายี่ห้ออื่นๆนะ เพราะฉะนั้นขับเร็วได้สบายๆ มีการทำให้ตัวเนี่ยมันไม่สไลด์ออกนอกเบาะนะครับ แล้วก็ส่วนของพรมนะ ให้ดูอะไร ให้ดูว่ารอยพรมไม่มีรอยช้ำน้ำนะ แล้วก็ตัวส่วนโลหะใต้เบาะต่างๆ หรือว่าใต้ นี่นะครับ ใต้ส่วนที่วางเก็บของเนาะให้เห็นเลยว่าไม่มีสนิมอย่างที่บอกไง เพราะตอนนี้มันมีรถที่จมน้ำอ่ะเข้ามาในตลาดรถมือสองเยอะมากนะครับ คุณลูกค้าควรระวังเลยนะ อันนี้เรามีเล่มอะไรครบนะครับ คันนี้เนาะนี่มีครบเลย เนี่ยลำดับที่1มีชื่อเรียบร้อย คุณได้เป็นรถมือสองที่แท้จริงนะ ไม่ใช่รถมือช้ำแบบมือสี่มือห้ามือหกมือเจ็ดอะไรทั้งสิ้นโอ้แค่เล่มก็หรูแล้วเป็นแบบหนังเนาะมีสมุดรับประกันอะไรจาก Accord เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะ เล่มครบคู่มือครบอะไรทั้งอย่างนะครับ โอเค มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างคันนี้เห็นข้างนอกชัดๆเลยเนาะมีม่านนะครับ โอเค ส่วนความสมบูรณ์ของหนังเนาะแล้วลายไม้นะครับ หนังสีน้ำตาลโอเคยังเหมือนเดิมต้องเข้าใจก่อนนะ ขนาดรถมือหนึ่งนะ ก็ยังมี defect บ้างเลยนะครับ แต่ว่ารถมือสองเรื่องปกติ มันจะต้องมีนิดๆหน่อยๆ แต่ข้อดีการซื้อกับเพชรยนต์คือเราจะมีการเก็บงานให้ มีการชงมีการปรับสภาพ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย คุณได้มือสองที่พร้อมใช้มือสองสภาพงามๆเบาะจะมีการสปาเบาะแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ สีเนาะขัดเคลือบให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณได้รถแบบสภาพใหม่ๆ สภาพนางฟ้าเลย ในราคาที่ประหยัดไปเป็นแบบครึ่งเลยดีกว่า คันนี้แค่ 829,000 ให้เห็นเลยดูตะเข็บเม็ดอาร์คขีดปากกา robot จากโรงงาน ใครดูรถเบนซ์นี้รู้ทันทีว่าคันนี้ไม่มีการมาปรับสีกอไมล์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวกอไมล์ดูจากคุณภาพวัสดุคันนี้นะ เพราะว่าเท่าไหร่ไมล์เนี่ย110,000เนาะแต่ว่าคือสภาพวัสดุก็จะตรงกับ110,000ไม่ใช่แบบว่าบอกไมล์โฆษณาเหมือน 7,000 แต่ว่าโอ้โหสภาพแบบเป็นแสนก็ไม่ใช่นะครับ ต่อนะครับ ให้ดูแม็กนะ อันนี้ด้านหลังซ้ายและ สภาพยางนะยางในปีนี้เลยปี 2025 นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย โอเค ส่วนท้ายเนาะ Accord กระจก Honda นะครับ Honda แท้ ตัวเสาอากาศเป็นครีบปลาฉลามนะครับสมบูรณ์ โอเค คันนี้มีกล้องถอยจอดเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์หลังเนี่ยได้ไปเลยเนี่ยนับก่อน 4 หลัง 4 หน้าเลยนะ เป็นทั้งหมดแบบ8เซ็นเซอร์เลยนะครับไฮบริดคันนี้ แล้วที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันมากๆนะครับโอเค นะนี่อันนี้เป็นปุ่มสำหรับที่จะพับเก็บเบาะนะครับแต่ของอายอนไม่พับนะครับ รถคันนี้เนาะเป็นรถที่วางออกดีไซน์มาสำหรับเป็นให้สำหรับผู้บริหารหรือครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเน้นก็คือหนึ่ง ความใหญ่โตของผู้โดยสาร ซึ่งจะบอกว่าสำหรับ Accord เนี่ยใหญ่ที่สุดใน segment เดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างล่างกันดีกว่า ดูอะไรครับดูว่าไม่มีสนิมเนาะเห็นไหมนี่ให้เห็นเลยใต้ท้องเครื่อง เรากล้ารีวิวกันแบบฉ่ำๆแบบนี้แบบรีวิวแบบจริงใจเพราะอะไรครับเราขายรถเฉพาะเกรด A คุณภาพพรีเมียมเท่านั้นนะส่วนที่เป็นคิ้วโครเมียมรอยต่อต่างๆนะครับดู ผิว <laughs> คือ body เห็นไหมขัดเครื่องมาให้เรียบร้อยเห็นตัวเองแบบชัดเจนเลยสะท้อนแสงสวยมาก ส่วนโครเมียมนะครับส่วนสามเหลี่ยมอันเนี้ยเพิ่มเดี๋ยวปิดก่อนปิดปุ๊บ ถ้าสังเกตเนาะเส้นโครเมียมที่ลากมายาวๆเนี่ยมันเพิ่มความยาวให้ตัวรถให้ดูสปอร์ตนะครับ เอาตรงๆถ้าเป็นเบนซ์ก็คล้ายๆพวก CLS อ่ะแต่คุณเนี่ยคุณได้ราคารถที่แบบ ออปชั่นความหรูหราแบบรถยุโรปนะแต่ราคารถญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่ญี่ปุ่นธรรมดาคือตรงๆถ้า800,000นะถ้ามาซื้อเงินสดคุณอาจจะได้พวกแค่อัลติสใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของรถ Accord รถแบบโอ้โหโคตรใหญ่หรูหราเนี่ยกระจกแท้ Honda นะครับ เนี่ยที่โดยห้องโดยสารจะบอกกว้างมากๆคือเวลาที่แบบเปิดรถมาปุ๊บใช่ไหมครับ เบาะส่วน cockpit อ่ะคือคนขับอ่ะเขาจะเลื่อนกลับไปให้อัตโนมัตินะครับแล้วนั่งให้ดูนะอีกสูง175นี่นะครับระยะห่างจากเข่าเลยนะครับแบบเป็นฟุตเลยคือนั่งแบบสบายๆเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกคันนี้เน้นที่ส่วน ห้องผู้โดยสารเนาะจะต้องมีความกว้างขวางสะดวกสบายนี่นะเบาะนุ่มๆวางแขนมาเปิดได้นะครับใส่แก้วน้ำนะครับที่อันนี้ใหญ่สบายๆนั่งสบายมีที่เก็บของเนาะ แต่ว่าเขาจุดเด่นคือมีกุญแจล็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นแบบว่าคุณสามารถเก็บของมีค่าได้ไม่ต้องกังวลเลยคันนี้นะครับทีนี้แล้วก็มีปุ่มสำหรับที่จะปรับนะครับปรับพนักพิงทำไมต้องมีตรงนี้ครับก็ให้คนที่คนขับเป็น driver ของเราสามารถปรับแทนคนที่อยู่ฝั่งซ้ายได้ซันรูฟนี่สวยงามมากๆเดี๋ยวนั่งอีกที เห็นชัดๆเลยนะพอมีซันรูฟเนี่ยมันลดความอึดอัดนะรถคันนี้ โอ้โหเด็ดจริงๆใคร เดี๋ยวนี้นะน็อตเสาบีต่างๆให้เห็นเลยนะไม่มีการไขขันขยับ มาเดี๋ยวไปส่วนของ cockpit นะครับส่วนของคนขับบ้างดีกว่าเบาะเนาะ memory นะครับได้2ตำแหน่งนะครับ แต่ว่าพอที่ memory ทำไมครับเพราะว่าพอคนขับนั่งแล้วเนาะเราอยากจะให้ผู้บริหารนั่งข้างหลังเนี้ยเราสามารถกด memory ปุ๊บโอ้โหจะสังเกตโหกว้างขวางมากๆผู้บริหารเนาะเข้าไปแบบสบายๆแบบ เพราะว่าอย่างที่บอกไงคือเน้นเป็นผู้บริหาร สมมติจะขับเอง ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ คันนี้สตาร์ทมือนะครับ เสียงนุ่มมากเพราะเป็นเครื่อง Hybrid นะครับ ไมล์โชว์ไมล์แท้ 101,000 ตามที่เห็นนะครับ ซึ่งจะบอกว่าถ้าดูรถเป็นเนาะเอาช่างมาดูจะรู้เลยว่า ก็นี่แหละก็คือวัสดุตามที่ช่างจอ touch screen คือใหญ่โตเลย อ่ะกดตกลงสามารถทำทั้ง navigate นะครับ เป็นนำทางโทรศัพท์นะครับ มี FM อะไรได้หมด แล้วก็มีต่อบลูทูธเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับ คำนวณระยะทางอะไรคำนวณได้หมดแอร์เป็นแอร์แบบ auto นะครับ นี้สามารถปุ๊บวางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลย เขาแบบลึกๆเลย มี Econ นะครับ โหมด Sport Mode EV Parking Brake ตัวนี้ทำงานอยู่นะครับ ก็ขึ้นโชว์สีแดงเนาะเบรกมือนะครับ แล้วก็เบรกโฮนะครับ เดี๋ยวเราจะส่วนนี้อะไรบ้างอันนี้ที่เก็บแว่นตากันแดดนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ที่สำคัญคือ ซันรูฟครับ กด เอาไปเปิดปิดซันรูฟ นี่ โอ้โห โล่งเดี๋ยว ทำให้โอ้โห ชอบมาก ๆ เลย จะบอกว่าได้คันที่มีซันรูฟเนี่ย ราคาแค่800,000กว่า จะบอกว่า งามมาก ๆ และที่สำคัญคุณได้รถนางฟ้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เรามาให้ดูนะ สภาพของเครื่องยนต์ว่าสมบูรณ์ยังไงนางฟ้ายังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงเนาะ รูระบายอากาศยังรูกลมคมสวยเดิมๆจากโรงงานถ้ารถถ้ามีการชนหนักมานะ รูนี่มันจะไม่กลมแบบนี้ละเนี่ยแผ่นต่างๆมอกยังมีเหมือนเดิมนะครับ รูกลมๆเลยนะซีลต่างๆจริงๆมันเช็คซีลได้เลย คือเพชรยนต์กล้าให้เช็คนะ เพราะว่าเราอ่ะตรวจสอบกับชิคซึ่งใช้มาตรฐานเยอรมัน TUV ซึ่งเขาตรวจสอบกับ Mercedes อะไรอยู่แล้ว แล้วมีใบรับรองซึ่งออกให้จากชิคนะ ไม่ใช่จากเพชรยนต์ รับรองเนี่ย 274 จุดเลยเกือบ 300 จุด ส่งให้คุณลูกค้าเป็น PDF ได้เลย ตรวจสอบมีทั้งหมด 20 หน้านะครับฉะนั้นคุณลูกค้าได้ใบรับรองแบบละเอียดละเอียดนะครับ ไม่ต้องกังวลยิ่งโดยเฉพาะคนที่ดูรถไม่เป็นนะครับ คุณผู้หญิงนะ คนที่ไม่เคยซื้อรถมือสอง การที่มีใบรับรองคุณภาพจากสถาบันที่เขาให้ความใบรับรองกับรถยุโรปนะ แต่ในการซื้อรถญี่ปุ่น ออปชั่นยุโรป ราคาญี่ปุ่นแบบคันนี้ จะบอกว่าโคตรคุ้มนะครับ แล้วจะบอกว่า Hybrid Tech นานๆมาเพราะรุ่นท็อปมาไวไปไวอยากให้รีบติดต่อเลย คันนี้นะอันนี้ เบ้าซุ้มโช้คเนาะซุ้มโช้คซ้ายให้เห็นเลยว่าน็อตไม่ได้ไขขันขยับเลยเราไอตัวตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะยังเนียนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีการไขขันขยับนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนาะโอเค เนี่ยเห็นไหมน็อตต่างๆเนาะยังเหมือนเดิม สภาพเดิมๆครับผม พอเพชรยนต์เราเน้นรถเราคัดมาตั้งแต่แรกว่าต้องเป็นรถที่เกรด A เท่านั้นพรีเมียมเท่านั้นถึงจะเข้ามาอยู่ในเราถึงจะซื้อเงินสดเข้ามา ก็ถ้าใครดู คลิปนะครับ คันนี้ชอบคันนี้นะ ติดต่ออิดได้เลยนะครับ 097 442 5297 นะครับอิดเป็นที่ปรึกษาการขายของเพชรยนต์นะครับ ดูแลคุณลูกค้ามาหลายรายแล้วครับ ก็ อีกก็จะรอดูแลคุณลูกค้านะ จะมาไม่ว่าจะมาชมเองนะ ที่ร้านเลยหรือว่าจะให้วิดีโอคอลมาดูรถก่อนก็ได้ แต่จะบอกนะเพราะรุ่นท็อปแบบนี้นะ แล้วรุ่น Hybrid Accord Hybrid เนี่ยคนตามหาเยอะมาก เพราะฉะนั้นรีบทักมาให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ ราคาแบบนี้คุณภาพเกรด A เกรดนางฟ้าไม่ใช่รถย้อมแมว หาแบบหาไปได้นะ มีคันเดียวนะ ตอนนี้ Hybrid Tech ที่เพชรยนต์นะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากโทร add ไลน์ ID อิดนะครับ ISTBOX นะครับ อิดบ็อกซึ่งอิดจะให้ไว้ตรงคำอธิบายเนาะส่วนเบอร์โทรศัพท์อิดจะให้ไว้ตรงมุมล่างซ้ายสำหรับคุณลูกค้าที่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วคลิปอื่นๆต่อไปอิดจะนำรถมือ 2 คุณภาพนางฟ้าจากเพชรยนต์มาเสนอให้คุณลูกค้าเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ